โอเค ไม่เคยเข้าไปดูตอนเขาไลฟ์สดค่ะ ก็เลยไม่รู้ว่าตอนเขาไลฟ์กันคนเขาดูกันเท่าไหร่กี่หมื่นกี่แสนไม่เคยเข้าไปดู ไม่เคยเข้าไปดู ก็เลยไม่รู้สึกอะไร <laughs> ไม่เคยรู้สึกอะไรค่ะ อืมฉะนั้นก็ ตอบเลยว่าไม่รู้สึกอะไรทั้งนั้นเพราะว่าไม่ได้มีคนอื่นอยู่ในสมอง <laughs> ไม่ได้สนใจคนอื่นค่ะสนใจแต่ตัวเอง พอใจที่จะได้ไลฟ์ได้คุย ไม่ได้มานั่งไลฟ์เพราะว่าจะดูว่าเมื่อไหร่คนดูจะถึงพันเมื่อไหร่คนดูจะถึงหมื่นถ้าดิฉันหวังแบบนั้นนะดิฉันลงไลฟ์ตั้งแต่ชั่วโมงแรกแล้วถ้าดิฉันแบบเป็นคนซีเรียสกับยอดคนดูอ่ะ ดิฉันลงไลฟ์ตั้งแต่ชั่วโมงแรกแล้ว แต่ทำไมดิฉันถึงไลฟ์ตั้งแต่ทุ่มหนึ่งจนถึงเนี่ยเที่ยงคืน ก็มันคือหน้าที่ ทำหน้าที่ตามหน้าที่อยู่บ้านอยู่เฉยๆอยู่เพื่ออะไรทำอะไร ก็ไม่ได้ทำอะไร ก็มานั่งคุย กับมี เอฟ ซี บ้างอะไรบ้างนั่งอยู่หน้าบ้านได้ขายของในสองร้อยออเดอร์แล้วเนี่ยจะสองร้อยออเดอร์แล้ว ขายของไป ได้เยอะไหมเยอะเยอะมากเพราะว่าไม่ได้ขายช่องทางเดียวมีช่องทางอื่นอีกอะไรอีก มีความสุขจะตาย มีความสุขจะตาย ทำ <laughs> ไมต้องไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะ ไม่เปรียบเทียบค่ะไม่ไม่มีไม่มีเหตุผล กดตะกร้านะคะนี่ตึกเข้ามาอีกแล้วรู้ไหมอะไรตึกเข้ามาเนี่ย คุณรู้ไหมว่าอะไรมันตึกเข้ามาสีเขียวๆเนี่ย รู้ว่าอะไรตึกเข้ามา อะไรเข้ามารู้ไหมคะเงิน เงินเข้าตลอดเวลา <laughs> มึงรู้หรือเปล่าว่าเนี่ยตึกเนี่ยกสิกรแจ้งเตือนมาเนี่ย มีเงินเข้าตลอดเวลานะคะ อืม หลับก็ได้เงินหมื่น ตื่นก็ได้เงินแสน อันนี้ไม่ได้โอเวอร์นะคะช่วงที่แบบว่าถ้าขายแบบช่วงดีๆวันดีคืนดีแบบลูกค้าก็อยากกินปลาขึ้นมาเนี่ย ผมว่าคิดแบบนี้ถูกต้อง ที่สุด มันก็ต้องคิดแบบนี้แหละจะไปคิดแบบไหนล่ะ ไม่ได้มานั่งไลฟ์เพื่อจะมาแข่งกันว่าเอาคนดูเท่านั้นเท่านี้ ไม่ได้ไม่ได้มาไม่ได้ไม่ได้ขายของเพราะว่าหวังแบบนั้น ทำเพราะว่ามันคือหน้าที่ มันคือหน้าที่ คิดแบบนั้นก็ไม่มีทางมีความสุขหรอกชาตินี้ไม่มีความสุขหรอก คนอื่นนะคนเขาดูสิบคนเขายังขายถ้าเทียบกับช่องคนที่คนดูสิบคนอันนี้คนดูแปดร้อยอ่ะมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า ต้องคิดว่ากี่เปอร์เซ็นต์วะเนี่ย สมมติถ้าเทียบกับคนที่แบบคนเขาดูสิบคนทำไมเขายังขยันเลยบางช่องอ่ะ เพราะเขาไม่ได้คิดว่าเขาต้องไปเปรียบเทียบกับใครไง เขาทำเพราะเขาเขารู้ว่านี่มันคือหน้าที่เขา เขาขายเขาขยันเขาก็ได้ตามกำลังของเขา ตามกำลังของเขาเข้าใจไหม เข้าใจไหมคะ อืม เข้าใจบอ ดูพี่แล้วมีกำลังใจมากขึ้น จริงทุกคนอ่ะถ้าดิฉันเป็นคนซีเรียสกับกับยอดคนดูกับอะไรแล้วก็แบบว่าโอ้ยคนดูน้อยอายจังไม่ไลฟ์แล้วไม่ขายแล้วดิฉันก็ลงไลฟ์ไปนานแล้วเนี่ย <laughs> ดิฉันไม่เห็นสนใจเลยเดี๋ยวคนก็สี่ร้อยลงเหลือสี่ร้อยลงเหลือสามร้อย คนก็เข้าก็ออกไปอย่างนี้แหละแต่ดิฉันขายของได้ไม่ใช่ไม่ได้ เออถ้าไลฟ์แล้วแบบสามชั่วโมงไม่ได้สักออเดอร์เลยเนี่ยคุณดูเด็ดร้อยเจ็ดสิบห้าคนนะ ร้อยเจ็ดสิบห้าคนได้ซื้อสินค้าจากไลฟ์นี้ถ้าเทียบกับว่าคนดูหลักร้อยแต่ขายของได้สองร้อยบ้านเนี่ยมันคือเยอะมากนะ คนดูเราหลักร้อยแต่เราขายของได้เป็นสองร้อยกว่าบ้านน่ะ ร้อยเจ็ดสิบห้าคนไม่ได้ร้อยเจ็ดสิบห้าออเดอร์นะเพราะว่าบางคนบางบ้านเขากดสองแพ็คสามแพ็คก็มี อ่ะทุกคนลองคิดดูคนดูดิฉันแปดร้อยแต่ดิฉันหาเงินแสนได้ทุกวันนะ ดิฉันหาเงินแสนได้ทุกวันแล้วคุณดูหนึ่งแสนหนึ่งเดือนเท่าไหร่ นับไปวันละแสนหนึ่งเดือนเท่าไหร่ นับไปสิ เอาสามสิบไปคูณสิ เข้าใจไหม อืมความเพียรมันเป็นอะไรที่คุณต้องทำต่อเนื่องสม่ำเสมอต่อเนื่องสม่ำเสมอ หน้าที่ของคุณน่ะ ถ้าคุณเป็นคนทำธุรกิจแล้วคุณคิดจะแข่งขันกับคนอื่นนะทำธุรกิจด้วย mindset ที่ว่าคุณจะต้องแบบ มีมีความรู้สึกว่าจะต้องแข่งกับคนอื่นอยู่ตลอดเวลาคุณจะเป็นทุกข์มาก คุณจะเป็นทุกข์มากเลยนะถ้าคุณทำธุรกิจค้าขายแล้วคุณมี mindset ว่าคุณจะต้องแข่งกับคนอื่นหรือแบบโอ้เห็นตัวเองได้น้อยน้อยเนื้อต่ำใจนะคุณไม่มีวันมีความสุขหรอก แล้วคุณก็จะทำมันไม่ได้ดีด้วย แล้วคุณจะทำมันได้ไม่ดีด้วยดิฉันจะบอกเลย แต่ถ้าคุณทำธุรกิจคุณมาโฟกัสกับตัวสินค้าคุณมาโฟกัสกับกลุ่มเป้าหมายกลุ่มลูกค้าของคุณและที่สำคัญที่สุดเลยคือมีความสม่ำเสมอ มีความสม่ำเสมอต่อเนื่องในการทำอ่ะคุณจะอยู่ได้ คุณจะอยู่ได้ ดิฉันทำมาหากินเนี่ยดิฉันทำมาแบบ สามสี่ ปีเนี่ยทุกคน ดิฉันมีเงินซื้อที่ได้ตั้งเท่าไหร่แล้วหกไร่แล้ว และต้องต้องคิดคุณต้องคิดนะว่าว่าดิฉันเพิ่งออกมาใช้ชีวิตฆราวาสเนี่ย จริงๆแค่ สามสี่ ปีเอง เยอะแล้วนะ มันเยอะแล้วคุณต้องคุณเวลาคุณมองอะไรคุณต้องมองภาพให้มันชัดก่อน เป้าหมายอะมองให้มันชัดก่อน ถ้าทำอะไรไม่มีเป้าหมายไม่มีหลักไม่มีเป้าหมายที่มันชัดนะ โฟกัสไม่ถูกจุดเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จหรอก โฟกัสไม่ถูกจุดไม่ประสบความสำเร็จหรอก บางคนก็โอ้โหต้องแบบ อะไรอะ ทำ <coughs> ธุรกิจอยากเติบโตเร็วอะบางคนแบบอยากให้สำเร็จเร็วๆอยากโตเร็วอยากให้สำเร็จเร็วๆอะ ล้มมาเยอะแล้วนะพังมาเยอะแล้วนะ ทำธุรกิจด้วยความรู้สึกว่าต้องสำเร็จเลย รวยเร็วอะมันมีแต่การขายฝัน ดิฉันไม่เชื่อดิฉันไม่เคยเชื่อเลยตั้งแต่แรกเลยดิฉันไม่เชื่อคนมาพูดใส่หูดิฉันว่าเนี่ยเดี๋ยวทำให้เลยมีร้อยล้านมีร้อยล้านภายในหนึ่งปีไม่เคยเชื่อเลยไม่เคยมีแม้แต่เสี้ยวของความคิดที่จะเชื่อเลยไม่เชื่อ ไม่เคยคิดเลยว่าจะมีอะไรที่เราได้ง่ายๆเร็วๆง่ายๆไม่มีทางเป็นไปได้ มันไม่มั่นคง เหมือนบ้านก็เหมือนกันอยากสร้างให้มันเสร็จเร็วได้ได้ไหมได้แต่ว่าวัสดุล่ะโครงสร้างมันดีไหมวัสดุมันดีไหม เสร็จเร็วเหมือนกันแต่เสร็จแล้วมึงอยู่ไม่ได้นะเพราะว่ามึงต้องมานั่งซ่อมก่อน ยังไม่ทันอยู่เลยผนังร้าวแล้ว หลังคารั่วแล้วฝ้าพังแล้ว <laughs> สีลอกแล้ว เพราะว่ามันอยากได้รวดเร็วไง ใช่กับดักคนโลภ กับดักคนโลภดิฉันไม่ดิฉันไม่เอากับดักคนโลภ ไม่เอา ถามว่าทุกคนขายของอยากรวยไหมมันอยากรวยทุกคนแหละแต่รวยแล้วมันต้องอยู่บนพื้นฐานของความจริงก่อน รวยต้องอยู่บนพื้นฐานของความจริงของความมั่นคง อยู่บนอะไรที่เราสามารถแบบ control มันได้ ต้อง control มันได้ มีที่มาที่ไป มีที่มาที่ไปไม่ใช่แบบรวยแบบไม่มีที่มาที่ไปเห็นจบไม่สวยสักคนเลย คนมันอยู่กับเงินเยอะๆมันเคยได้ง่ายๆมันจะโลภนะจากเคยทำธุรกิจแบบซื่อสัตย์อ่ะพอโลภเยอะๆเข้าเริ่มไม่ซื่อสัตย์แล้ว เริ่มไม่ซื่อสัตย์แล้วเริ่มคดโกงลูกค้าแล้ว เอาเปรียบลูกค้าและขายสินค้าไม่ดีและเริ่มหาตัวแทนแล้ว เริ่มหาตัวแทนและเริ่มหาเครือข่ายแล้ว เริ่มเอาของมาแจกแล้วเพื่อแบบอยากได้เงินให้มันเยอะๆๆขายฝันให้กับคนแจกของแจกอะไรอะไรอย่างเงี้ย ที่มันทำทำกันก่อนหน้านี้ไงเอาทองปลอมทองปลอมมาแจกทำกล่องทรงกล่องสุ่มบ้าง คนได้ไปเขาก็สาปแช่งมันน่ะเพราะว่าเขาได้ของแบบไม่คุ้มราคา บอกว่าจะแจกเงินเขาอะไรเขาเขาก็เอฟกล่องสุ่มมากล่องสุ่มสุดท้ายไม่ได้ได้ทองก็ทองกงเต็ก ขายไม่ได้ อืม ไม่เอาจ้ะ ไม่เอาจ้ะใครสะดวกไปเลยจ้ะสะดวกไปเลย ไม่เอาทำธุรกิจแบบนั้นไม่เอา คุณเคยเห็นดิฉันแจกอะไรบ้างเนี่ยตั้งแต่ดิฉันขายของมาเนี่ยดิฉันไม่แจกเพราะดิฉันรู้สึกว่ากูขายของดีให้มึงแล้วกูจะมาแจกมึงทำไม ถ้าจัดโปรลดราคาโอเคเข้าใจได้ทำได้เพราะว่ารู้สึกว่าคืนกำไรคืนก็คืนจริงๆคืนกำไรก็คือคือคืนกำไรจัดโปรลดราคาลงให้ลูกค้าได้ของที่เท่าเดิมแต่จ่ายตังค์น้อยลงโอเคอันนี้แหละซื่อสัตย์แต่ว่ามาแจกอันนู้นแจกอันนี้ดิฉันเคยทำไหมดิฉันไม่ทำ เพราะว่าเราขายของเพราะอยากให้คนน่ะได้ของเราไปกินแล้วอร่อยแล้วมาซื้อซ้ำไม่ได้ขายของเพื่อให้คนแบบว่า ได้ของไปแล้วไม่ได้อยากกินของเราบางคนนะ F ของไปมึงไปดูดิบางกล่องมึงยังไม่ได้แกะเลย F ไปเพราะว่าอะไรเขาจัดโปรเขาแจกของมึงก็ F แล้วก็ไปกองเป็นขยะอยู่เต็มบ้านของบางอันหมดอายุแล้วยังไม่ได้ใช้เลย หรือของบางอันยังไม่รู้สรรพคุณชัดเจนเลยว่ามันมันอะไรเราใช้ได้ไหมเหมาะกับผิวเราไหมเรากินได้หรือเปล่าอันตรายไหม เอ่อ overclaim หรือเปล่าหรือเปล่าไม่สนใจ ไม่สนใจ เขาจัดโปร เขามีของแจก อยากลุ้นโชคกับเขาก็ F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  มา เต็มบ้านไปหมด แต่อยากแต่อยากได้จริงๆไหมอยากใช้จริงๆไหม <laughs> ก็เอาเอาไปสิ